ความสุขครั้งใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณคือความสุขอะไรคะ ขอไพ่ช่วยบอกที Eight of Wands หนึ่งไม้เท้าการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆ passion ใหม่ๆนะคะ เป็นความคิดไอเดียเงินล้าน ที่คุณจะได้รับนะคะโอ Queen of Cup ความรักนะคะ โอกาสในด้านความรักการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ โดยเฉพาะการเริ่มต้นการรักตัวเองเมื่อความรัก การรักตัวเองนะคะ เมื่อคุณรักตัวเองได้ รักตัวเองเป็นเมตตาตัวเองนะคะ ความรักตัวนี้นะคะ จะแผ่ขยายไปให้แบบส่งต่อผู้อื่น แล้วก็จะดึงดูดความรักดีๆมาให้คุณด้วยนะคะห้าดาบ คุณจะจบปัญหาความขัดแย้งอะไรต่างๆ กับใครก็ตาม หรือกับตัวเองก็ตามนะคะ คุณจะมีความสุขได้ด้วยตัวเองนะคะ คุณจะมีโอกาสเริ่มต้นใหม่ๆ ความรักใหม่ๆ การงานใหม่ๆนะคะ เด่นมากๆ ขออีกหนึ่งใบนะคะโอ้ความสุขครั้งใหม่คือความสุขความมั่งคั่ง ความร่ำรวย คุณจะได้จับเงินก้อน คุณจะได้มีโชคทางด้านการเงิน ความสุขทางด้านการเงิน ความสุขในด้านความรัก และโอกาสใหม่ๆ ที่คุณจะได้รับ สร้างความมั่นคง สร้างความเจริญรุ่งเรืองให้กับชีวิตคุณนะคะ ขอให้คุณรับพลังงานดีๆ ในคลิปนี้ไปนะคะ